สวัสดีครับ Dream Service วันนี้เอา วงจรมอเตอร์สตาร์ท Honda Dream 125 มาฝาก ช่วงนี้ก็จะมีแต่กับ Dream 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 หน่อย เพราะว่า มีโอกาส ได้ไป เห็นวงจรก็เลย เอามาให้ดู วงจรของมันก็สายไฟที่จะใช้ประกอบกับวงจรมันก็จะมีสายสีดำ 1สายสีดำ BL W ขาว Y เหลือง R แดง Green เขียว ก็คือตัว G สีเขียว มองดูภาพรวมของมันแล้ววงจรของมันก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมาก 1องค์ประกอบของมันแบต 2 ฟิวส์15 แอมป์ 3 สวิตช์กุญแจ 4 ฟิวส์10 แอมป์ 5 รีเลย์สตาร์ท 6 มอเตอร์สตาร์ท 7 สวิตช์สตาร์ท มีเพียงเท่านี้ครับ วงจรอุปกรณ์ของมัน ส่วนหลักการทำงานของมันก็คือไฟจากแบตเตอรี่ 1 เส้นจะวิ่งมาเข้าฟิวส์15 แอมป์สายสีแดง หลังจากนั้นออกจากฟิวส์15 แอมป์ก็เป็นสายสีแดงเหมือนเดิมวิ่งมารอที่สวิตช์กุญแจ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บไฟจะวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจออกจากสวิตช์กุญแจมันจะเป็นสายสี แดงคาดดำ ไปเข้าฟิวส์10 แอมป์ออกจากฟิวส์10 แอมป์มันจะเป็นสายสีดำไปเข้าที่ รีเลย์สตาร์ทด้านขดลวด ออกจากรีเลย์สตาร์ทด้านขดลวดมันจะเป็นสายสีเหลืองคาดแดง ไปเข้าที่สวิตช์กุญแจขออภัยครับสวิตช์สตาร์ท ไปรอลงกาวที่สวิตช์สตาร์ทออกจากสวิตช์สตาร์ท อีกหนึ่งเส้น เป็นสายลงกาวก็คือสายสีเขียวตัว G เพื่อ รอลงกาวครบวงจร ต่อมาสายไฟจากแบตที่ต่อมาอีกหนึ่งเส้นมันจะวิ่ง มารอที่หน้าคอนแทคโดยจะวิ่งผ่านสายสีแดงมารอที่หน้าคอนแทค ออกจากหน้าคอนแทคอีกหนึ่งขั้ว มันจะเป็นสายสีแดงคาดขาวไปเข้าที่มอเตอร์สตาร์ท ไปเข้าที่มอเตอร์สตาร์ท อีกหนึ่งเส้น ที่ออกจากมอเตอร์สตาร์ทก็จะลงกาว ก็คือสายสีเขียว ลงกาว ลงกาว เมื่อ เราเปิดสวิตช์กุญแจไฟมันวิ่งผ่านมาที่ขดลวดแล้วไปรอลงกาวแล้วพอเรากดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บ กดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บมันจะทำให้วงจร ครบวงจร ลงกาวพอดีเป๊ะ พอลงกาวปุ๊บขดลวดที่รีเลย์สตาร์ทมันเกิดสนามแม่เหล็ก เกิดสนามแม่เหล็กแล้วดึงหน้า contact ติดกันปุ๊บดึงหน้า contact ที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันติดปุ๊บสองขั้วนี้มันจะต่อถึงกันพอต่อถึงกันปุ๊บไฟที่มารออยู่ที่หน้า contact มันก็จะสามารถวิ่งผ่านหน้า contact ปุ๊บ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  ผ่านเส้นสายสี ผ่านสายไฟสีแดงคาดขาวไปเข้าที่มอเตอร์สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทก็ทำงานหมุนติ้ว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 เครื่องยนต์ก็ติด และการทำงานก็จะมีประมาณนี้อธิบายอีกครั้งนะครับ ไฟจากแบต1เส้น วิ่งมาเข้าที่ฟิวส์15 แอมป์ออกจากฟิวส์15 แอมป์ ไปรอที่ สวิตช์กุญแจ พอสวิตช์กุญแจปุ๊บ ออกจากสวิตช์กุญแจเมื่อเรากด เปิดสวิตช์กุญแจไฟมันก็จะวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจ แล้วออกจากสวิตช์กุญแจมันก็จะเป็นสายไฟสีแดงคาดดำไปเข้าที่ฟิวส์10 แอมป์ ออกจากฟิวส์10 แอมป์มันจะเป็นสายสีดำไปเข้าที่ขดลวด หรือ ไปเข้าที่รีเลย์สตาร์ทด้านขดลวด ออกจากรีเลย์สตาร์ทด้านขดลวดเป็นสายสีเหลืองคาดแดงไปเข้าที่สวิตช์สตาร์ท เพื่อรอลงกาว ออกจากสวิตช์สตาร์ท1เส้นเป็นสายสีเขียวสายกาว ต่อมาสายไฟอีก1เส้นจากแบตเตอรี่ที่มันต่อพ่วงออกมาก็จะเป็นสายสีแดงไฟจะวิ่งผ่าน สายสีแดงมารอที่หน้า contact เมื่อเรา กดสวิตช์สตาร์ท เมื่อเรายังไม่ได้กดสวิตช์สตาร์ทหน้า contact มันจะเปิดเพราะฉะนั้นมอเตอร์สตาร์ทมันจะไม่ทำงานเพราะหน้า contact ของสองขั้วนี้มันยังไม่ต่อถึงกันไฟมันยังไม่ต่อถึงกันเพราะฉะนั้นมอเตอร์สตาร์ทจะไม่ทำงานเมื่อเรากดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บ มันจะทำให้ขดลวดครบวงจรลงกาวแล้วเกิดสนามแม่เหล็กเกิดสนามแม่เหล็กดึงหน้า contact ที่เป็นขีดตัว T ที่เป็นขีดตรงนี้ดึงลงมาถึงสองขั้วนี้ สองขั้วนี้มันก็จะต่อถึงกันพอหน้า contact มันต่อถึงกันไฟมันก็สามารถต่อพ่วงเข้าหากันได้ไฟมันจะวิ่งผ่านหน้า contact ไปเข้าที่สายไฟเส้นสีแดงคาดขาวแล้วไปเข้ามอเตอร์สตาร์ทครบวงจรลงกาว ปุ๊บมอเตอร์สตาร์ททำงาน และการทำงานของมันก็จะมีประมาณนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ กำลังรับชมอยู่ กำลังรับชมอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามชมคลิปต่อไปด้วย หากมีข้อสงสัยหรือ หากอยากได้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามา สอบถามที่เพจได้ถ้ามีก็จะบอกให้ ถ้าไม่มีก็จะบอกว่าไม่มีนะครับสำหรับ วงจรนี้ท่านก็สามารถนำไปประกอบเป็น เป็นคู่มือในการซ่อมได้ หรือว่าจะเอาไปแปลงใส่รถรุ่นอื่นๆก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงไว้เท่านี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไป จะเป็นวงจรอะไรก็ติดตามรับชมนะครับ ก็จะเอามาให้เรื่อยๆ สวัสดีครับ